อันนี้ไปช่วยซื้อไม่ได้ไป
เอานะครับจากทอมอเตอร์บุคคลชัยนะครับ วันนี้ก็วงล้อดำอีกแล้วนะครับยี่ห้ออะไรมั้งดราก้อนนะ
ดราก้อนริม
ดราก้อนริมครับวงล้อยี่ห้อดราก้อน อันนี้ไม่เชิงดำนะครับมันออกอะไร ม่วงๆเนาะ
มองนิดนึง เป็นสะเก็ด
ก็ถือว่าสวยนะครับ สวยเจ้าของคงไม่ซื้อมา คงไม่ซื้อหรอกครับ บุญหอขึ้นจนชำนาญหมดแล้ว วันนี้จูเนียร์ก็ โอ้หมวกกันน็อกอะไรพร้อมหมดเลยไม่รู้จะเดินทางไกลหรือเปล่าไม่รู้
สวัสดีครับ
หายไปนานเนาะ
ครับผม
มัวไปไหนเนี่ยตั้งหลายวัน
หมดแต่เรียนครับ
อ๋อเปิดเรียนแต่วันนี้ก็เรียนออนไลน์ใช่ไหม
เรียนออนไลน์ครับ
วันนี้ได้มานั่งเล่นเนาะ
ครับผม
ว่ายังไง
อยากมาหาซื้อรถเวฟ เอาไว้แต่ง
เว็บเก่าหรือว่าเว็บ 110i
เวฟ 110i ครับ
อ๋อเอาสภาพใหม่หรือกลางๆหรือว่าแบบราคาไม่แพงมาก
ราคาไม่แพงมากก็ได้เอาไปปั้นใหม่
อ๋อ เอ๊ะบุญห่อใช่เรามีหนึ่งคันไหม เดี๋ยวดัดวงล้อเสร็จค่อยคุยกันเนาะ
เดี๋ยวพาไปดู
ครับผม
เดี๋ยวบุญห่อจะพาไปดูแล้วสตาร์ทให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าพอใจราคาก็ จัดเลยใช่ไหม
จัดเลย
ขอพ่อเองโอนเงินมาจากเยอรมันหรือยัง
ยังไม่โอนเดี๋ยวโอนเดี๋ยวนี้แหละ
แต่พ่อเองมาไม่ได้หรอกเนาะช่วงนี้
มาไม่ได้
อเล็กซานเดอร์
ครับ
พ่อเองเยอรมันเองพูดสวัสดีตอนเช้าเยอรมันเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
อ้าวทำไมล่ะ
พูดไม่เป็นไม่เคยหัด
พูดเป็นแต่ภาษาอะไร
พูดเป็นแต่ภาษาเขมร
เอา <laughs> สาเขมรสวัสดีตอนเช้า
ไม่รู้
พูดสิสาเขมรน่ะ
ภาษาเขมรพูดได้บางคำดิ
เอาลองพูดมาสิ
อะไร จูกาบัต
<laughs> สวัสดีตอนปลื้ม
สวัสดีตอนพฤบัต
<laughs> เอาภาษาอังกฤษสิ
Good morning
นี่ภาษาอังกฤษเนาะ
ครับผม
เอาภาษาเยอรมันสิ
อันนี้พูดไม่ได้
เดี๋ยวช่างจะบอก ภาษาเยอรมันสวัสดีตอนเช้า Guten Morgen
Guten Morgen
นี่ภาษาแล้วสวัสดี
เยอรมันไม่ใช่นี่
นี่ภาษาเยอรมันสวัสดีตอนเช้า Guten Morgen
Guten Morgen
อ้าวสวัสดีตอนเที่ยงล่ะ Guten Tag
Guten Tag เป็นทากเร็ว
ถ้าตอนเย็นก็ Guten Abend
เป็น
Haben Sie gut geschlafen เมื่อคืนเมื่อเย็นคุณนอนหลับดีไหมครับเมื่อคืนนะคำแปล
รู้แต่กูสลับเป็น
schlafen schlafen แปลว่า
นอนหลับตอนกลางคืน
ถูกต้องแล้ว
รู้แค่คำเดียวเลย
ช่างในจะรู้ ภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันและภาษาเขมรและภาษาไทยแต่ภาษาส่วยไม่รู้
ส่วยไม่รู้
ช่างที่นี่รู้
ตกลงรถคันนี้จะขายเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
เวฟ110 ไอนี่นะ
ใช่
รถ110 ไอนี้คือ เป็นรถของบุญห่อไปแล้ว คือแล้วแต่เขาจะ คือรถนี้ซื้อมาแล้วซ่อม ไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่เห็นบุญห่อรู้อยู่ ก็แล้วแต่จูเนียร์จะคุยกันเอาเองเด้อต่อรองดูไปเพราะว่าเรามอบหมายให้เขาแล้ว โอเคอ่ะ
ครับ ขับใช้งานทุกวัน ใช้งานไปนาไปสวนไปไร่
ตกลงคุณจะขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าจะซัก 5,500 ไป
งั้นผมต้องเช็คสภาพรถหน่อยแล้วกัน
อ่ะตามสบาย
โอ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
อ๋อทะเบียน
ทะเบียนทำไมอย่างนี้เนี่ย มันไล่เบาหรืออะไรเนี่ยกบทะเบียนก็ไม่มีเนี่ย
เป็นสูตรเป็นสูตร
ไหนเช็คบอกหน่อยสิ เช็คน้ำมันเลยผมซื้อไปไม่มีน้ำมันผมโอ้ น้ำมันเกลี้ยงถังเลยนี่จะขายได้ไงเนี่ย
ช่วงนี้น้ำมันแพง
โอ้ยตายแล้วผมขี่ไป หน้าปากซอยก็หลับแล้ว
ประหยัดน้ำมัน
เช็คหน่อย นี่มาได้เนี่ยพักเท้าเลยเนี่ยโอ้ย พักเท้านี่นั่งไงเนี่ยคนนั่งหลังตายมั้ยเนี่ย โอ้ ได้ไงเนี่ยโอ้ยดู ตันนี่ ดูน พักเท้าหน้าโอ้ ไหนขาเกียร์โอ้ขาเกียร์ดี สีภาพได้ไอ้เนี่ยกระจกเลยเนี่ยกระจกไล่เบาหนึ่งข้าง ก็ข้างหน้าคนไปแล้ว10 ครั้ง แล้ว โอ้ยตะเกียง ตะเกียง
เฮ้ยเดี๋ยว
ตะเกียงอะไรอย่างนี้เนี่ย ถ้าอย่างนี้มันจะทำไงเนี่ย ตะแกรงคุณไล่เบาขนาดนี้คุณติดกาวเนี่ย คุณติดกาวเลยทำอะไรไหม ตะแกรงนี้คุณรอดมาได้ไงเนี่ย
ตามมันซื้อมาจากเจ้าของเก่าเป็นงี้เลย
โอ้ย เขาน่าจะ เบื่อใส่ตะแกรงแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นอย่ารุนแรงกับมัน
ถ้าอย่างนี้เนี่ยโอ้ ผมว่าผมไปยากจริงๆคุณดูนี่โอ้ พักเท้าข้างนี้ไม่มีเนี่ย ทำในเทปแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ภาพนี้ผมเอาไปทำใหม่หมดเยอะเลย อ่ะขอสตาร์ทดูก่อนขอเช็คเครื่องก่อนขอเช็คเครื่องก่อน
ได้
เฮ้ย น้ำมันหมดหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไปได้ไง
เฮ้ย
คันนี้ปกติสตาร์ทหนึ่งทีติด สตาร์ททีเดียวติด
อ้าวไหนคุณลองสตาร์ทให้ผมดูหน่อย
เอาเฮ้ยคุณอุ้มดู
โอ้โทษทีผมลืมเปิดกุญแจ
กุญแจไม่เปิด สุดยอดจริงๆนะ
มันเป็นเรื่องอะไรนี่อะไรคุณ
อ่ะเดี๋ยวโชว์
สตาร์ทหน่อยเดี๋ยวผมจะเช็คเครื่อง
ทีเดียวติดแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
หลอกลวงผมแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมว่าแบบ
อ่ะลองขับดูให้ลองขับดูเลย อ่ะ
น่าจะทำความ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ย ใช้ได้ใช้ได้เครื่องดี
อืม
แต่ผมรู้สึก ได้ยินเสียงอะไรดังติ๊ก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 
อ๋อเสียงน่าจะเป็นเสียงแท็กทะเบียน
โอ้โหนี่ไม่ได้นะเนี่ยถ้าผมซื้อคุณผม เอางี้นะ ผมขอต่อคำหนึ่ง
ครับ
ดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยถ้าไปทำใหม่มัน น่าจะหลายบาทอยู่เหมือนกันนะ น้ำมันก็ไม่มี อะไรอะไรก็ขาดอะไรก็หาย ผมขอต่อคำหนึ่งนะ
ว่ามา
3,500ไป
โอ้ไม่ได้จริงๆ ซื้อมาก็3,500แล้ว
3,500นี่สำหรับผมมันเยอะนะ
นี่ ปั๊มก็เปลี่ยนใหม่แบตก็เปลี่ยนใหม่ เรือนก็เปลี่ยนใหม่หัวฉีดก็เปลี่ยนใหม่
โอ้ยแต่สำหรับผมนี่ มันก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับการที่ ถ้าผมเอาไปทำเนี่ยมันเปลี่ยนหลายอย่างล้อโช้คชุดสี อะไรกระจกอีกข้างหน้าแตกดูสินี่ดูนี่สิ คุณดูตะกร้าคุณ มีเล่มไหมเนี่ย
ไม่มีเลย
โอ้ย นี่ยากแล้วนี่ นี่ผมไปยากเลยไม่มีเล่ม ไปผมขอต่อคำหนึ่ง
ว่ามา
ถ้าได้ก็
อีกนิดหนึ่งได้ไหมเพิ่มอีกนิดหนึ่ง
2,600เอา
อีก
2,700
ซื้อมาก็3,500แล้วนะ
เอาเต็มที่เลย2,800ได้ก็เอา
ไม่ได้ต้องเยอะกว่านี้อีก
มันได้แค่นี้แหละผมก็ไปทำหมดอีกเยอะหน่อย2,800นี่แหละเต็มที่
4,000 ขอสัก4,000ได้ไหม
2,800ไม่ได้2,800ดูสภาพเนี่ยโอ้ย2,800ให้เต็มที่3,000
4,200ได้ไหม
เอาผมให้เต็มที่เอา3,000
4,200ได้ไหม
ผมให้เต็มที่สุดๆนะ3,000เอา จะขายไม่ขายไม่ขายไม่ง้อ
โอ้
เฮ้ย
ไป เฮ้ย
จะทำอะไรอ่ะ
ออกไป ไอ้ก็จะได้ตกใจ